ถนนเจริญกรุงและทุกตารางนิ้วบนแผ่นดินที่ชื่อประเทศไทยอยู่ในมือของคนรุ่นเราครับ อะไรที่อยากอนุรักษ์ อะไรที่อยากรักษา อะไรที่อยากพัฒนา มาช่วยกันคิดช่วยกันลงมือทำ เพื่อให้เจริญกรุงยังคงเป็นรุ่งอรุณที่ไม่มีวันสนธยา ถนนเจริญกรุงเป็นรุ่งอรุณแห่งความศิวิไลซ์ของบางกอกและประเทศไทยมาช้านานแล้วครับ ยังคงมีพัฒนาการต่อไปที่ผสมผสานระหว่างความเก่าที่มีคุณค่าและความใหม่ที่เข้ามาเติมเสน่ห์ อย่างเช่น ศิลปะบนกำแพงในซอยเจริญกรุง 30 แห่งนี้ ก็เป็นที่ที่ผู้คนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ แวะเวียนมาเช็คอิน และถ่ายภาพไปนำเสนออย่างมีความสุขอยู่เสมอ เจริญกรุงในวันข้างหน้า เจริญกรุงในฝัน ควรจะเป็นอย่างไร ฟังคำแนะนำจากหลาย ๆ ท่านกันครับ
ต้องบอกว่าเจริญกรุงเป็นถนนแห่งประวัติศาสตร์ สิ่งที่อยากจะเห็นจริงๆ ก็คืออยากจะเห็นเจริญกรุงถนนเส้นนี้ได้รับการผลักดัน ให้ถนนเจริญกรุงเป็นถนนแห่งการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ผมเองเนี่ยเป็นคนพื้นที่เป็นคนเกิดบนถนนเจริญกรุงนะครับ อยู่ที่เขตบางคอแหลม วันนี้นะครับเขตบางคอแหลมมีสถานที่สำคัญละ มีแหล่งท่องเที่ยวก็คือตลาดน้ำริมคลองเจริญกรุง103เป็นตลาดน้ำที่ใครที่เคยมาเจริญกรุง103เนี่ยจะได้มาสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านจริงๆ เป็นชุมชนมุสลิม ผู้คนอพยพมาจากปัตตานีตั้งแต่100 กว่าปีที่แล้วมีร้านค้าประมาณ100 กว่าร้าน มีมัสยิดเก่าแก่ อย่างนี้แหละครับเป็นการสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวบนถนนเจริญกรุง ผมอยากให้โมเดลแบบนี้เนี่ยถูกนำไปใช้ในชุมชนหรือสถานที่อื่นๆ แหล่งชุมชนอื่นๆ บนถนนเส้นเจริญกรุงแห่งนี้ วันหน้าเราอาจจะมีตลาดริมคลอง หรือตลาดชุมชนที่อื่นๆ อีก3ที่5ที่บนถนนเจริญกรุงแห่งนี้ เราอาจจะมีตลาดที่มีผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่เด่นของพี่น้องในชุมชนบนถนนเจริญกรุง ถ้าเรานำโมเดลแบบนี้ไปใช้ ซึ่งตลาดเหล่านี้นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว สามารถสร้างเศรษฐกิจชุมชน สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่บนถนนเจริญกรุงด้วยครับ
มุมมองในเรื่องความเป็นพหุของเจริญกรุงในย่านนี้ผมว่ามันก็ยังยึดโยงกับอะไรที่เป็นมรดกทางประวัติศาสตร์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุมชนเก่าหรือว่าศาสนสถานซึ่ง ไม่ว่ากี่ร้อยปีนะครับมันก็ยังคงอยู่เพียงแต่ว่าคนที่จะมาปฏิสัมพันธ์กับมันนะครับคนในชุมชนเองหรือคนที่เป็นคนนอกที่เข้ามาอยู่ในชุมชนนะครับมาอาศัยอยู่เนี่ย สิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้ความเป็นพหุนะครับการอยู่ร่วมกันอย่างสันติเนี่ยมันยังดำเนินต่อไปก็คือผมคิดว่าเราก็ต้อง เรียนรู้นะครับเข้าใจความเป็นมาของมันเรียนรู้ว่าในอดีตเนี่ยมันเคยเกิดอะไรขึ้นมา มันดำเนินไปอย่างไรนะครับแล้วคนในชุมชนเองหรือว่าคนที่เป็นคนนอกเนี่ย เรายังคงจะสามารถที่จะรักษา พลวัตหรือว่าตัวที่เป็นวิถีชีวิตที่มันเคยดำเนินมาเนี่ยอย่างไรได้บ้างนะครับตรงนี้ผมว่าสำคัญก็คือเรื่องเกี่ยวกับการที่ชุมชนต่างๆเนี่ยเปิดพื้นที่นะครับให้เป็นแหล่งที่คนนอกเนี่ยจะได้เข้ามาสัมผัส มาเรียนรู้ความเป็นพหุสังคมในย่านถนนเจริญกรุง การที่คนได้ลงมาสัมผัสในพื้นที่แล้วเนี่ยอย่างน้อยก็คงจะได้มุมมองได้ฟังเรื่องราวของทั้งคนในนะครับแล้วก็เอาประสบการณ์ส่วนตัวของความเป็นคนนอกเนี่ยเข้าไปผสมกับผสานกันแล้วก็ นำไปสู่ในเรื่องของ มุมมองนะครับในการที่จะทำให้สังคมมันยังคงดำรงในเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติต่อไปในอนาคตได้ครับ
สำหรับถนนเจริญกรุงเนี่ยถือว่าเป็นถนนที่มีต้นทุนทางวัฒนธรรมค่อนข้างสูง มีอนาคตที่สามารถต่อยอดพัฒนาได้ในหลายแง่มุมในหลายมิติ อย่างเช่นเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการอนุรักษ์เรื่องของการเป็นแบบอย่างหรือมี Public Space สำหรับคนทั่วไป ทิศทางในอนาคตของถนนเจริญกรุงเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาปรับปรุงให้เป็น museum ปรับปรุงให้เป็น Public Space ต่างๆ โดยเฉพาะอาคารเก่าๆ ไม่ใช่เฉพาะอาคารของราชการเท่านั้น อาคารของชาวบ้านเอกชนทั่วไป ตึกแถวซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ศาลเจ้าต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเปรียบเทียบกับประเทศในตะวันตกเนี่ยเราจะพบว่าอาคารต่างๆเหล่านี้ถูกพัฒนาให้เป็นอาคารอนุรักษ์ แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เป็น Public Space อย่างเช่น museum บอกเล่าเรื่องราวที่อาจจะไม่ใช่บอกเล่าเรื่องราวอย่างใหญ่ในภาพรวมของถนนเจริญกรุง แต่บอกเล่าเรื่องราวของคนตัวเล็กๆ หรือเรื่องของมิติย่อยๆ อย่างเช่น ความเป็นมาของตระกูล ความเป็นมาของอาหารที่เขาขาย หรือความเป็นมาของศาสนา ความเป็นมาของสินค้าที่เขาผลิต เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ที่อยู่บนถนนเจริญกรุงเนี่ยจะถูกพัฒนาได้มากยิ่งขึ้นหากเราใส่ใจนะเราเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมที่แฝงอยู่ในทุกมิติอย่างครบถ้วน
ถนนเจริญกรุงนะครับถ้าในเชิงการอนุรักษ์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยควรจะถูกพิจารณา วางแผนเนี่ยทั้งถนนเลยนะครับทั้งเส้นเลยทั้งตอนในพระนครตอนนอกพระนครเนี่ยควรจะมีแผนการอนุรักษ์รวมของถนนก่อนนะครับว่าควรจะดำเนินการอนุรักษ์หรือพัฒนาหรือปรับปรุงอย่างไรนะครับแล้วก็ แบ่งความรับผิดชอบกันนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของภาครัฐอย่างเดียว คือมรดกของชาติเนี่ยเป็นเจ้าของร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นควรจะเป็นการวางแผนร่วมระหว่างภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับแล้วก็องค์กรทุกอย่างที่เข้ามาร่วมมือกันนะครับ ถามว่าจะอนุรักษ์หรือจะพัฒนาปรับปรุงเนี่ยอย่างไรเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นถนนเจริญกรุงตอนในพระนครเนี่ยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันมีตึกอยู่สมบูรณ์ครบแต่ทุกวันนี้มันก็ร่อยหรอไปเรื่อยๆเนี่ยอันที่หนึ่งคือต้องเก็บของเก่าไว้ให้ได้อันที่สองคือตึกที่มันขึ้นมาแล้วแล้วมันไม่เข้ากับเมืองนะครับ ทำให้เมืองมันดูไม่สวยงามอันนี้ต้องหาวิธีปรับปรุงนะครับคงจะต้องมีกฎหมายหรือมีอะไรต่างๆเข้ามานะครับอย่างต่างประเทศเองเนี่ยบางทีถ้าตึกที่อันไหนมันสูงเกินไปเขาก็ต่อรองนะครับทำให้มันเตี้ยลงปรับปรุงหน้าตาอาคารนะครับในเขตเมืองเก่าเนี่ยควรจะเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยควรจะเป็นของใหม่ มันทำได้ถึงขั้นว่าบางทีเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยบางทีเขาเก็บแค่ street view ของถนน นะครับเก็บเฉพาะ facade ก็คือผนังด้านหน้าอาคารแต่ข้างหลังเนี่ย รื้อออกทำใหม่ก็ได้ให้มันสามารถใช้งานได้สมประโยชน์มากขึ้นแต่ในเจริญกรุงที่ตอนนอกพระนครออกมาแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงที่เป็นย่านการค้าเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะแล้วนะครับจะไปเปลี่ยนแปลงกับเมืองโบราณเนี่ยไม่ต้องคิดเลยเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปยังไงมันก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นเพียงแต่ว่าทำยังไงที่อย่าให้ เรื่องราวอย่าให้ชีวิตในเมืองเนี่ยมันถูกแปรเปลี่ยนไปในทางที่ไม่เหมาะสมจนมันไม่เป็นถนนที่น่าอยู่
แน่นอนพอเราเป็นนักประวัติศาสตร์ศิลปะเนาะเราก็ชอบความเก่าๆของมันนั่นแหละเราก็ไม่อยากให้เห็น ว่าสิ่งที่มันเป็นตัวของโบราณสถานหรือเรื่องของวิถี ที่มันทำให้เราสืบถึงประวัติศาสตร์หรือความเป็นมาของย่านเนี่ยมันมลายหายไป แต่ว่าในขณะเดียวกันนะเมื่อเรามองคุณลักษณะของสิ่งเหล่านี้จริงๆมันคือวัฒนธรรม ด้วยตัวธรรมชาติของวัฒนธรรมอ่ะมันเป็นของที่มันไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมันอยู่นิ่งมันไม่มีการปรับให้เข้ายุคสมัยแน่นอนมันต้องมลายหายไป ดังนั้นเนี่ยถึงเราจะบอกว่าเราอยากให้มันมีกลิ่นอายของประวัติศาสตร์ความเป็นย่านเนี่ยแต่แน่นอนมันอาจจะต้องปรับเพื่อให้เข้าถึงคนยุคใหม่คนสมัยใหม่มากขึ้น การที่เราเข้าไม่ถึงมันเราก็ทำให้คนยุคใหม่อาจจะไม่ได้ค่อยสนใจหรือสนใจมันอย่างฉับฉวยซึ่งโอเคอันเนี้ยมันเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากว่าทำไงให้รักษาความเป็นย่านแต่ในขณะเดียวกันให้มันเข้าถึงง่ายด้วยซึ่งอันเนี้ยอาจจะต้องเป็นเรื่องที่พูดคุยหรือหารือร่วมกันหลายๆฝ่ายมันอาจจะไม่ได้แค่เรื่องของเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่ว่าจริงๆอาจจะรวมถึงนักวิชาการหรือคนในย่านที่เขาอยู่เองว่าย่านเขาอยากให้ย่านเขาเป็นยังไงต่อไปนะคะมาแชร์ไอเดียกัน
คนในท้องถิ่นนะ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ นอกจากให้ความสำคัญกับเรื่องของมรดกวัฒนธรรมฐานทุนแล้ว สิ่งที่จะทำให้การขับเคลื่อนต่อเนื่องไปได้เนี่ยก็ต้องมีแรงเกื้อหนุนสนับสนุนจากภาคีองค์กรหน่วยงานภายนอก ไม่ใช่ให้หน่วยงานหรือตัวบุคคลภายนอกนะมาเป็นพระเอกเป็นตัวหลัก แล้วก็มาบอกว่าอะไรสำคัญกว่า อะไรสำคัญน้อยกว่า อันนั้นควรทำอันนี้ไม่ควรทำผมว่าไม่ใช่ เราควรจะสนับสนุนให้เกิดการรวมตัว และสร้างกิจกรรมให้เกิดความต่อเนื่อง แล้วก็สิ่งใดที่มันเกินกำลังเกินศักยภาพ เกินความเชี่ยวชาญของคนในชุมชนคนในท้องถิ่นเนี่ย รัฐหรือองค์กรหรือคนที่มีความเชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยก็ควรจะไปเกื้อหนุน ถ้าเรามัวแต่บอกว่าชาวบ้านไม่รู้เรื่อง ชาวบ้านไม่เข้าใจทำไม่เป็น แต่เราไม่มองหาวิธีแก้ไขให้มันไปต่อได้ แต่กลับไปให้บทบาทกับ ผู้เชี่ยวชาญหรือคนภายนอกว่าเขาจะต้องเป็นตัวหลักองค์กรหลักในการพัฒนาอย่างนี้เจริญกรุงเนี่ยก็คงไม่อาจจะ เปลี่ยนแปลงไปได้ดีกว่านี้
ถนนเจริญกรุงและทุกตารางนิ้วบนแผ่นดินที่ชื่อประเทศไทยอยู่ในมือของคนรุ่นเราครับ อะไรที่อยากอนุรักษ์ อะไรที่อยากรักษา อะไรที่อยากพัฒนา มาช่วยกันคิดช่วยกันลงมือทำเพื่อให้เจริญกรุงยังคงเป็นรุ่งอรุณที่ไม่มีวันสนธยา และแผ่นดินนี้มีที่มา อย่าเป็นคนแปลกหน้าในบ้านเมืองของตัวเองครับ